เริ่มแล้วค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาท สิบ พื้นที่นำร่อง ซึ่งกฎหมายมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด สำหรับกิจการท่องเที่ยวประเภทโรงแรม สี่ ดาวขึ้นไปที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไปนะครับ ค่าจ้างขั้นต่ำ ค่าแรงขั้นต่ำต้องไม่น้อยกว่าวันละ สี่ร้อย บาทใน สิบ พื้นที่นำร่อง กรุงเทพเฉพาะเขตปทุมวันและเขตวัฒนา กระบี่เฉพาะเขตอบต.อ่าวนาง ชลบุรีเฉพาะเขตเมืองพัทยา เชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน พังงาเฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก ภูเก็ตทั้งจังหวัด ระยองเฉพาะเขตตำบลบ้านเพ สงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ สุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุย ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท เริ่มแล้วตั้งแต่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับ หากนายจ้างไม่ยอมปรับตามนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ลูกจ้างสามารถไปแจ้งร้องเรียนได้ที่สำนักงานแรงงานในพื้นที่ครับ